สวัสดีครับ คือวันนี้นะครับผมก็จะมาขอแสดงความยินดีกับน้องเจจืดจางนะครับ ผมทำงานกับเรามาได้แล้วก็ออกรถป้ายแดงนะครับ เป็นของขวัญให้กับตัวเอง สิ้นปีนี้ก็จะขี่กลับไปบ้านนะครับ เอาไปให้แม่ดูนะครับ วันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นพนักงานที่ดีคนหนึ่งนะครับ ที่ทำงานมาแล้วประสบความสำเร็จ วันนี้เราได้รถออกรถเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ผมก็ อยากแสดงความยินดีน้องแม่งคนที่เก่งมาก แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับทีมงานหลาย ๆ คนที่ประสบความสำเร็จคนต้นๆนะครับ ที่ทำมากับเรามา ก็อยากให้น้องเจฝากบอก เอฟ ซี หรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่เข้ามาใน อ่าสาย ที่จะมาทำงานสายนี้นะครับ ผมว่ายังไงบ้างเดี๋ยว ให้คำแนะนำน้องๆ แล้วก็แรงบันดาลใจหน่อยครับผม
ความพยายามที่เราโซเมตผมไม่ได้คิดว่ามันอาลัมมาลอ สิ่งที่ผมทำมันเหมือนคำฮัลลาซิเนส ที่เข้าใจอยู่ใช่ไหมว่าการที่มันเฟสมันไม่โคเรสเอสมินอ และที่ผมโซฮอมันคอรอฮินสมินาว และ การที่ผมขับมามันก็เหมือนเวสมาโคลาเคสโซลิมี แต่สิ่งที่ไม่ดีผมอยากให้ทุกคนเฮสมีคิสมีทอ
อืม
และอะไรที่มอกอเฮสรอเฮมินไน
อืม โอเคครับ